สวัสดีครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้ พบพ้อกับช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร JO1 Official ครับ คลิปนี้สิพาพี่พาน้องมาไหว้พระพี่น้องอยู่วัด โพชัยครับ วัดหลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคาย ช่องนี้บ่แม่น เปลี่ยนเป็นช่องพระได้อพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้มีโอกาสได้ ไปตามวัดครับเลยขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC พลังเงียบนะครับ FC สาวน้อยเพชรแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสุขคนครับ ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับพี่น้อง มีโอกาสมาไหว้ขอโชค ขอโชคขอ บารมีนะครับ วัดหลวงพ่อพระใสครับขอแล้ว เอาพี่น้องครับไปร่วมทำบุญกัน ครับสำหรับวัดโพชัยนะครับคือวัดหลวงพ่อพระใสครับเป็นวัด ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคายและก็เป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องทั้ง สองฝั่งไทยลาวครับพี่น้อง มีเทศกาลสำคัญก็คือช่วง มหาสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะตามที่เฮาโหล่ะครับ มื้อนี้บ่าวดุลครับแวะมานะครับถือโอกาสตั้งใจเลยล่ะนะครับ มา แถวหนองคายนะครับ ก่อนปีใหม่ จะมีโอกาสได้มากราบไหว้ ขอบารมีปู่หลวงพ่อพระใสนะครับขอบารมีเพิ่น ปกปักรักษาให้โศกให้ไส้นะครับ รับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ครับ บ่าวดุลกสิพาไปนะครับ ก่อนอื่นครับเราต้องไปเอาดอกไม้ก่อนนะครับไหว้ข้างล่างก่อนพี่น้อง สำหรับภายในบริเวณวัดครับเพิ่นกะเฮ็ดใหม่พี่น้องมีโดมนะครับ ผู้ที่เคยมาแล้วก็สิเห็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผู้บ่ทันได้เคยมาครับเพิ่นก็สิจัดแยกจัดสัดส่วนนะครับ พื้นที่ภายในวัดครับเพิ่นเฮ็ดใหม่สวยงามครับพี่น้อง มีอาคารอเนกประสงค์พุทธบารมีครับตรงนี้ครับ แต่กี้มาสิเป็น ลานเนาะ สถานที่จอดรถครับแต่ตอนนี้เพิ่น นะครับเทปูนนะครับแล้วก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเป็นศาลาแต่ละหม่องแต่ละหลัง นะครับผู้ใดอยากบูชานะครับวัตถุมงคลเพิ่นก็มาโซนนี้ครับ ก็ถือว่ามีโอกาส ก็แวะมากราบมาไหว้ครับผู้ใดมาทางหนองคายเนาะพี่น้องนะครับผู้ใดมาทางหนองคายก็แวะมากราบไหว้ ส่วนนี้ครับเป็นโซนทางโบสถ์ครับพี่น้องเป็นโซนทางโบสถ์ทางวิหาร ด้านหน้าเพิ่นก็ขยับนะครับศาลาที่เฮาเคยไหว้อยู่ตรงนี้เนาะ ปกติสิมีศาลาให้ไหว้ตรงนี้เพิ่นก็ขยับเข้าไปตรงนี้ครับพี่น้อง สองฝั่งครับรองรับพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธา มากราบมาไหว้ครับพี่น้องครับ สิพาพี่น้องเข้าไปกราบเนาะ นะครับเอาความเป็นสิริมงคลครับพี่น้อง กราบองค์หลวงพ่อพระใส ครับหลังจากซื้อดอกไม้แล้วนะครับก็เอามาไหว้ข้างล่างนะครับข้างบนเพิ่นบ่ให้จุดธูปจุดเทียนนะพี่น้อง นะครับไปสิพาขึ้นไปกราบองค์หลวงพ่อพระใสข้างเทิงครับ สำหรับองค์หลวงพ่อพระใสนะครับที่อยู่ เทิงอุโบสถครับช่วง เทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีที่ผ่านมาครับ เพิ่นบ่ได้อัญเชิญลงมาเพิ่นอัญเชิญองค์จำลองครับเนื่องว่า กรมศิลป์ได้มาเบิ่งครับ มันมีการสึกกร่อนเนาะอันนี้ตามที่เพิ่นเว้าสู่ฟังพี่น้อง เพิ่นก็ได้สร้างองค์จำลองมาให้แห่นะครับ แต่ว่าสามารถขึ้นไปกราบ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เพิ่นก็สิปิด โบสถ์ไว้เนาะเฮาก็กราบองค์จำลองเพิ่นนะครับ หดทรงองค์จำลองเพิ่นนะครับ ครับตอนนี้เฮาก็เข้ามาข้างในนะครับ เป็นอุโบสถ ที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระใสนะครับ ภายในก็สิมีจิตรกรรมฝาผนังพี่น้องของเรื่องเล่าของ การสร้าง การได้มาของหลวงพ่อพระใสครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตั้งแต่รัชสมัยพระเจ้าสยเชษฐาธิราช พุ่นนะครับแห่งอาณาจักรล้านช้างพุทธมาเพิ่นก็เว้าถึงเรื่องเล่า ชนเฮมานะครับ นี่มีภายในโบสถ์ครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปกราบครับอันนี้องค์หลวงพ่อพระใสเด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้กะ นะครับ สาธุเอาพี่น้อง องค์จริงอยู่ข้างเพิ่งครับพี่น้ององค์จำลองอยู่ด้านหน้าครับ ในทุกๆปีช่วงเทศกาลนะครับเทศกาลสงกรานต์เพิ่นก็สิ อัญเชิญครับ องค์หลวงพ่อพระใส องค์จะเป็นองค์จำลองลงไปให้ หดสงเนาะพี่น้องเนาะตามประเพณีสงกรานต์ครับพี่น้อง เอามานี่เราเย็นพี่น้องครับ ผู้ที่เห็นคลิปนี้ก็ให้สาธุเอาพี่น้องครับ ญาติโยมสาธุชนเนาะผู้เพิ่น มีศรัทธานะครับองค์หลวงพ่อ บ่าวอดุลเองก็มีศรัทธานะครับก็มากราบมาไหว้ขอบารมี นะครับให้หลวงพ่อพระใสเพิ่นได้ประทานบารมีประทานโชคลาภให้ อยู่นี่มีแห้งปกปักรักษานะครับพี่น้อง ถือว่าเขามานี่ก็คือ เขามาเอาบารมีพี่น้องครับ แค่มานั่งอยู่ข้างในก็ถือว่าได้บุญได้กุศลไปแล้วครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะนะครับ ธรรมดาก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่พี่น้อง ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่เอามาฝากในช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร JO1 Official ครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายนอกพระอุโบสถครับ ถ่ายจากมุมด้านบนพี่น้อง ทางวัดก็ได้มีการปรับปรุงนะครับภูมิทัศน์ต่างๆพี่น้องครับ สร้างศาลาอเนกประสงค์ พุทธบารมีหลวงพ่อพระใสครับ แล้วก็ มี อัญเชิญนะครับ วัตถุมงคลนะครับเพิ่นเอาไป นะครับอยู่ประจำศาลาแต่ละหม่องครับพี่น้อง ผู้ใดมาฮอดมาถึงก็ มากราบมาไหว้ครับ เอาถือว่ามีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ในช่องบ่าวอดุลย์นะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้โชคให้มานรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆรวยๆครับ สถานที่เพิ่นปรับภูมิทัศน์ได้สวยงามพี่น้องครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับพี่น้องขอให้โชคให้มานอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพลังเงียบครับขอบคุณ FC ลาหน่อยอุ๋งอิ๋งขอให้โชคดี มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคน กราบหลวงพ่อพระไสยนำกันพี่น้องขอบารมีองค์หลวงพ่อพระไสยปกปักรักษาผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็ได้เนาะ บ่าวอดุลย์ JO1 Official ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ